ผอครับเห็นว่าการที่จะอายัดทรัพย์สินของ ดิไอคอน กรุ๊ป เนี่ยมีความคืบหน้าแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็หลังจากที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานข้อมูลมา
ครับ
ว่ามีพฤติการที่เข้าข่ายจะเป็นความผิดเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงิน
ครับ
นะครับ ทางท่านเลขาเมื่อได้รับเรื่องแล้วเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเร่งทำงานตั้งแต่วันนั้นจน สามวันก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับทีนี้เมื่อวานที่มีคำสั่งออกมาเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนคือเนื่องจากว่ามันมีข้อเท็จจริงที่เข้าข้อกฎหมาย
ครับ
คือมีกรณีที่ มีเหตุอันควรเชื่ออาจจะมีการจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์
อืม
นะมันเข้าข้อกฎหมายที่เราจะต้องดำเนินการนะครับอันนี้มันเข้าข้อกฎหมายดังนั้นก็คือย้อนกลับไปว่าอย่างที่ผมเคยนำเรียนไปตั้งแต่ตอนแรกๆที่มีสื่อเข้ามาว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย ท่านต้องระมัดระวังอย่าไปขยับเขยื้อนตัวทรัพย์สินโดยไม่จำเป็น
ครับ
นะครับอย่าไปขยับเขยื้อนทรัพย์สินในลักษณะสาระสำคัญที่อาจจะเป็นการยักย้ายถ่ายเทหรือปกปิดทรัพย์
อืม
นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าพอมันยักย้ายถ่ายเทมันเข้าเหตุ
ครับ
กรณีจำเป็นเร่งด่วนที่ท่านเลขามีความจำเป็นต้องใช้อำนาจ ในขณะเดียวกันทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยมันเข้าข่ายเป็นทรัพย์ที่อาจจะเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดมูลฐาน คนที่ไปรับโอนไปจำหน่ายจ่ายโอนเนี่ยก็อาจจะมีความผิดอาญาฐานฟอกเงิน
ครับ
ไอ้เรื่องเดิมที่มันเป็นปัญหาอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะเจออาญาเข้าไปอีกคนอื่นที่ไปรับโอนแม้จะไม่มีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดที่เป็นมูลฐานในครั้งแรกแต่ไปรับทรัพย์ในลักษณะอย่างเงี้ยท่านก็อยู่อาจจะอยู่ในข่ายที่อาจจะมีความผิดอาญาฐานฟอกเงิน
ครับ
ซึ่งเป็นโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรง
ครับ
นะกรรมหนึ่งอายัดครั้งหนึ่งรับโอนครั้งหนึ่งเนี่ยมีโทษจำไม่เกินสิบปี นะที่ผ่านมาก็เป็นข่าวอ่ะบางคนก็โดนเป็นหลักหลายปีเป็นสิบปีหรือร้อยปีก็มีแล้วแต่ว่าท่านทำกี่ครั้งก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
ครับ
หมายความว่าตอนนี้ปปงเนี่ยคือไปตรวจเจออะไรบางอย่างว่ามีการยักย้ายถ่ายเทแล้ว
มีข้อเท็จจริงเข้ามาว่ามีความพยายามจะยักย้ายถ่ายเททรัพย์ที่เป็นสาระสำคัญ
ในลักษณะไหนครับเป็นเป็นอ่าเงินสกุลเงินดิจิตอลหรือว่าเป็น
ก็จะต้องมีการขอถอนเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลก็มี อ่าขอถอนทรัพย์นะขอถอนเงินขอถอนนี้เพราะอย่างที่บอกว่ารายละผมคืออ่าโดยหลักการอันเนี้ยเนื่องจากมีคำสั่งแต่อย่างที่บอกว่า เรื่องเนี้ยมันยังไม่จบ
ครับ
นะดังนั้นผมก็ต้องสามารถพูดได้เฉพาะในกรอบบางเรื่อง
อืม
นะเพราะว่าปปงจะพูดเยอะไปมากกว่านี้มันไม่ควร
ครับ
นะแค่นี้มันมันก็จะมีเหตุเป็นแรงกระตุ้นที่ต้องเขาขับเคลื่อนก็ได้แต่เตือนไว้ว่าอย่าไปขับไปขยับเขยื้อนตัวทรัพย์นะ
อืม
ทางที่ดีเนี่ยควร อาจจะรวบรวมข้อเท็จจริงเตรียมข้อมูลไว้นะถ้าเจ้าหน้าที่เชิญเข้ามาก็ให้การว่าทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยคุณได้มายังไงถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ
อืม
นะถ้าเห็นว่าเราทำมา ทำอาชีพมาโดยสุจริตต่างๆเนี่ยก็ชี้แจงได้ไม่มีปัญหาตรงส่วนนี้เราก็ไม่สามารถดำเนินการได้และอีกอย่างหนึ่งครับเล่าให้ฟังว่าคำสั่งอายัดเมื่อวานเนี่ย เขายังเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถไป ไปจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์ดังกล่าวได้
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีหนังสือแจ้ง ให้เขาชี้แจง ภายในสามสิบวันนับแต่ได้รับหนังสือแจ้ง
ครับ
ถ้าชี้แจงได้ก็ต้องเพิกถอนคำสั่ง ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าชี้แจงไม่ได้ ก็ต้องมีกระบวนการในการยื่นขอให้ศาล ตกหรือคุ้มครองสิทธิ์ ซึ่งการคุ้มครองสิทธิ์ก็จะเป็นอีก step หนึ่งต้องมีการรวบรวมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ต้องมีการประกาศให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาขอคุ้มครองสิทธิ์
ครับการอายัดทรัพย์สินตรงนี้เนี่ยแบ่งเป็นนิติบุคคลบุคคลหรือว่าจำนวนเท่าไหร่กี่คนนะ
ครับ ก็มีนิติบุคคลคือบริษัทหลัก
ครับ
แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องหลักๆก่อน
ครับ
นะฮะอย่างที่บอกคืออย่างนี้การใช้อำนาจเนี่ยดูจากข้อเท็จจริงที่ที่เข้าข้อกฎหมาย
ครับ
มันอาจจะมีทรัพย์อื่นอีกแต่ยังไม่มีการจำหน่ายจ่ายโอนไง
อืม
ท่านเลขาก็ยังไม่สามารถใช้อำนาจได้
ครับ
แต่กรณีเนี้ยมันมีพฤติการที่เข้าข้อเท็จจริงว่ามีลักษณะอาจจะมีการจำหน่ายจ่ายโอนมีเหตุควรเชื่อก็เลยต้องใช้อำนาจ
อืมที่เป็นตัวบุคคลเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าเป็นหกคนที่เป็นหกผู้บริหารอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างครับ
ผมผมจำข้อเท็จจริงไม่ได้แต่เป็นก็ตามในเพจชื่อตรงนั้นเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะผิดไปดูในเพจตามนั้นเลย
ก็คือแต่คนที่มีอำนาจในการบริหารจัดการเนี่ยโดนหมด
เป็นทรัพย์สินที่อยู่ในข่ายที่อาจจะมีการจำหน่ายจ่ายโอน ส่วนว่าจะเป็นผู้มีอำนาจอะไรผมผมผมลงรายละเอียด
ครับ
ตอนนี้ที่อายัดเมื่อวานเนื่องจากว่าทรัพย์สินดังกล่าวอาจจะมีการจำหน่ายจ่ายโอน ต้องระงับไว้ก่อน
ครับ
อ่าส่วนก็จะอยู่ในข่ายนะอย่างที่บอกว่ามันยังไม่จบไง มันยังไม่จบขอทำงานนิดนึงก่อน
ครับ
นะครับ
โอเค
อ่า
ทุกคนออกมาก่อน
นะโอเคนะ
อันนี้